สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเอฟอีกแล้วนะคะ กับคลิปสมาชิกนะคะ วันนี้เราจะมาในหัวข้อใหม่นะคะ เป็น random ไพ่นะคะ ในหัวข้อความรักอยากบอกอะไรกับเรานะคะ ความรักอยากบอกอะไรกับเรา มาดูกันเลยนะคะ ดูที่ไพ่ทาโร่กันก่อนนะคะ สิบดาบ High Priestess หนึ่งดาบ ความรักฝากมาบอกว่า วิบากรักที่ต้องอยู่แบบไร้คุณค่าไร้ตัวตน วิบากรักที่ต้องถูกมองข้าม มองผ่านไปได้จบสิ้นลงแล้ว ผ่านพ้นเคราะห์กรรม ที่จะต้องถูกมองข้ามไปแล้ว จากนี้ต่อไปหากความรักจะเข้ามาหา ความรักจะนำพาแต่สิ่งที่ชัดเจนเข้ามานะคะ เด็กถือถ้วยค่ะ ห้าถ้วยค่ะ ติดมา เจ็ดเหรียญ อัศวินถือเหรียญ อย่าได้เสียใจ อย่าได้วิตกกังวล อย่าได้รู้สึกเสียดาย สภาวะที่สูญเสียไปแล้ว อย่าได้ซึมเศร้า โหยหากับเรื่องราวในอดีตเลย สิ่งนั้นผ่านมาแล้วก็จะผ่านไป ต่อไปนี้ ทำจิตใจตัวเองให้ผ่องใส เพื่อรองรับสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาหา รออีกหน่อยเถิดไม่นาน ผลลัพธ์ดีๆกำลังจะเข้ามา ผลผลิตอันอุดมกำลังจะเข้ามา ทุกอย่างที่จะเข้ามาหลังจากนี้จะเป็นไปแบบคู่ควรกับเธอ คนผู้นั้น ผู้ที่มีคลื่นความรักเดียวกันกับเธอ กำลังเดินเข้ามาอย่างช้าๆ อัศวินถือถ้วย สามเหรียญ เก้าเหรียญค่ะ เขาคนนี้จะเข้ามาทนุถนอมดูแลห่วงใย และมีความปรารถนาที่จะวาดชีวิตที่ดีๆให้กับเธอ เขาหรือเธอผู้นั้นกำลังเดินเข้ามาและเตรียมการตะเตรียมการที่จะสร้างโลกที่สมบูรณ์แบบให้กับเธอ เวลาที่เธอ เวลาที่เธอได้อยู่ใกล้ๆเขา เธอจะได้เก็บเกี่ยวแต่สิ่งที่มีคุณค่า เธอจะได้รับแต่ความภาคภูมิใจในตัวเอง เขาคนนั้นจะเป็นคนที่ทำให้เธอรู้สึกเต็มไปด้วยการรักตัวเองแบบไม่ต้องพยายาม ที่เขามาถึงเธอได้ช้า เพราะว่าเขาก็จำเป็นจะต้องฝึกฝนตัวเองให้อยู่ในฐานเดียวกัน ที่จะสามารถทำให้เธอมีความสุขได้สิบคทาค่ะ เจ็ดคทาค่ะ Empress ค่ะ The Devil ค่ะ ที่ความรักกันทุกๆคนที่ไม่คู่ควรออกไป นั่นก็เพราะว่าในท้ายที่สุดแล้วเธอจะรู้สึกโชคร้าย ที่ตกลงปรงใจไปกับความรักก่อนหน้านี้ ในท้ายที่สุดเธอจะรู้สึกเสียใจ ที่ไม่ปลีกตัวออกมาจากความรักในครั้งเก่าก่อนที่ทำให้เธอทุกข์ตรม ความรักจำเป็นจะต้องปกป้องเธอ จำเป็นที่จะต้องสร้างเหตุการณ์สถานการณ์ใดๆมาแยกพวกเธอออกจากกัน เพื่อให้เธอได้สิ่งที่ดีกว่า ได้สถานการณ์ที่ดีกว่า ความรักฝากมาบอกว่า ไม่จำเป็นว่าใครคนนั้นจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่า อาจจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่เลยก็ได้ แต่เขาคนนั้นย่อมจะต้องถูกเทรน ย่อมจะต้องได้เรียนรู้แล้วว่าการกลับมาหาเธอ ควรจะต้องทำอย่างไรเพื่อให้เธอมีความสุข การย้อนกลับมาหาเธอ มันจะเป็นโอกาสที่เขาจะหาไม่ได้อีกแล้ว และเขาผู้นี้จะผูกพันธนาการกับเธอ ไม่ยินยอมที่จะเสียเธอไป เพราะเขารู้ว่าถ้าหากขาดเธอเขาก็ขาดใจ หรือแม้กระทั่งเขาจะเป็นคนใหม่ที่เข้ามา เขาหรือเธอผู้นั้นก็จะรู้ได้ทันทีว่า เธอเป็นคนที่คู่ควรกับสิ่งดีๆ และเขาหรือเธอไม่เคยพบเจอใครที่แสนดีเช่นนี้มาก่อน เพราะฉะนั้นจะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อผูกมัดเอาไว้ให้ได้ Closure ได้เวลาออกมาจากตรงนั้น เพื่อไปเจอสิ่งที่เหมาะสมกับตัวเรา ได้เวลาออกมาจากสถานการณ์ที่เราทุกข์ใจ ได้เวลาเดินออกมาจากห้วงอารมณ์ที่เราหม่นหมองและรู้สึกว่าตัวเองไร้คุณค่าไร้ตัวตนได้แล้ว ถ้าหากเราไม่ปิดประตูบานนั้น เราไม่ยอมปิดประตู ความเศร้าก็อาจจะไม่มีพื้นที่ว่างที่จะทำให้ความรักดีๆเดินเข้ามา รักที่เธอหวังก็อาจจะไม่สามารถเดินเข้ามาได้ จัดการสุขภาพทางการเงินของตัวเองให้ดีและมั่นคง พึ่งพาตัวเองให้ได้ เมื่อเธอพึ่งพาตัวเองได้แล้ว เธอจะกลายเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง พื้นฐานและรากฐานที่มีความสุขของตัวเอง จะสามารถเป็นเบาะรองรับทำให้เธอรู้ว่าเธอไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นฝ่ายเป็นเบี้ยล่างใคร ผู้อื่นมองเธอก็จะมองเธออย่างชื่นชมและรู้ว่าไม่สามารถที่จะเข้ามาเพื่อเป็นคนที่ทำร้ายเธอได้จงกล้าหาญ จงอาจหาญ I feel brave จงอาจหาญที่จะตั้งตัวเองเป็นสิ่งที่ล้ำค่า ตั้งตัวเองเป็นถ้วยรางวัลตระหง่านอยู่ตรงนั้น เพื่อให้นักล่ารางวัลมองเห็น เพื่อให้ผู้กล้ามองเห็น จงกล้าเสี่ยงที่จะไม่อยากได้ เพราะหากเธอไม่กล้าหาญ เธอจะกลายเป็นคนที่หวาดกลัว และความกลัวนั้นเปิดทางให้เจ้ากรรมนายเวรเข้ามา แล้วเธอจะถูกเลือกอย่างแน่นอน ครั้งนี้เธอจะถูกเลือกอย่างแน่นอน จบแล้วสำหรับวันนี้เอฟขอ อ่า สุ่มไพ่ให้เพื่อนๆสมาชิกทุกคนเท่านี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในชีวิตนะคะ มีความสุขในความรักนะคะ ความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนเลยค่ะ สมหวังในความรักทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ